แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระเยโฮวาที่ให้ไว้กับเศรุบบาเบลว่า มิใช่ด้วยกำลัง มิใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเยโฮวาตรัสดังนี้แหละ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ มาจากหนังสือฤทธิเดชของพระวิญญาณในท่าน ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ อาจารย์หรือครูผู้สอน คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ของประทานหนึ่งที่พระเยซูได้ทรงประทานให้กับคริสตจักรคือ อาจารย์หรือครูผู้สอนนะคะ ซึ่งในพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ หมายความว่าศิษยาภิบาลควรจะสอนได้ด้วย เป็นอาจารย์ด้วย แต่ว่าไม่ใช่อาจารย์ทุกคนเป็นศิษยาภิบาลนะคะ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่า และพระเจ้าได้ทรงโปรด ตั้งบางคนไว้ในคริสตจักรคือ หนึ่ง อัครสาวก สอง ผู้พยากรณ์ สาม ครูบาอาจารย์ และต่อจากนั้นก็มีการอัศจรรย์ ของประทานในการรักษาโรค การช่วยเหลือ การครอบครอง การพูดภาษาแปลกๆ คนเหล่านั้นนะคะ เป็นของขวัญที่พระเยซูคริสต์ให้กับคริสตจักร เป็นคนที่มีของประทานและความสามารถเกินธรรมชาติ ในการสอนหลักการของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงสำแดงเข้าไปในวิญญาณของเขา เมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์ เขาจะเข้าใจว่า พระเจ้ากำลังจะบอกพระวรกาย หรือคริสตจักรของพระองค์ ความจริงที่อยู่ในสวรรค์ ข้อล้ำลึกที่อยู่ในสวรรค์ ให้คนหรือลูกแกะของพระเจ้านั้น เกิดความเข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ ความจริงและข้อล้ำลึกที่อยู่ในสวรรค์ จะได้ดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะและดำเนินชีวิตที่เกิดผลจริงๆ ซึ่งคนเหล่านี้มีการเจิมนอกจากจะเข้าใจพระคัมภีร์หรือพระคำแล้ว ยังสามารถที่จะสอนและแบ่งปันให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายๆทำให้ผู้ฟังมีความตั้งใจในการฟัง ฟังแล้วอยากฟังอีก ซึ่งคนเหล่านี้นะคะมีความซื่อสัตย์ต่อความจริงในพระวจนะคำของพระเจ้า ไม่ยอมสอนในสิ่งที่ผิดหลักพระคัมภีร์ยืนหยัดอยู่ในความจริงของพระเจ้า ทำให้พระเจ้าพอพระทัยมากกว่าเอาใจมนุษย์ คุณผู้ฟังคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับอาจารย์หรือครูผู้สอนที่พระองค์ทรงตั้งเจิมไว้ ให้พวกเขามาสอนถึงหลักความจริงของพระองค์ในพระคัมภีร์ทำให้ลูกแกะของพระองค์เกิดความเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์และได้รู้ถึงความจริงและข้อล้ำลึกที่อยู่ในสวรรค์ทำให้ลูกแกะของพระองค์นั้นตั้งมั่นอยู่ในรากฐานที่มั่นคง ในการดำเนินชีวิตที่ติดตามพระองค์ในแต่ละวัน อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ